สบายดีพาพี่น้องมาย่างเลาะบ้าน <laughs> มาเบิ่งห่านลอยน้ำพี่น้อง อารมณ์สดชื่นเนาะแต่เช้าๆแบบนี้เนาะ โอ้ย มีแฮงเห็นแล้วมีความสุขดี ตอนนี้เราก็สิออกไปตลาดสดกันพี่น้อง ตอนนี้อะนะเวลาอะนะสองโมงเช้าแล้วเดะ แต่ว่าอะนะมันก็ยังบ่ทันสว่างดี ร้านที่เปิดเช้าสุดก็แม่นหาร้านขายขนมปังพี่น้อง ร้านขายขนมปังนี่เปิดแต่เช้าๆ ร้านขนมปังจ้ะ แถวบ้านดานี่สนุกเลือกซื้อ มีสองสามร้านติดกันจ้ะ สิเดินไปพี่น้อง เพราะว่าถ้าดาเอารถไปหั้นมันบ่มีบ่อนจอดรถ เราก็ออกกำลังกายหน่อยหนึ่ง แม่น้ำแซนนะจ๊ะ มาถึงตลาดแล้วเพื่อนๆ พี่น้องเห็นบ่ ข้างล่างนี่แม่นตลาดนัดจ้ะ ปกติแล้วเพิ่นอยู่เบื้องนั้นแต่ว่าเพิ่นน่ะ อ่า เพิ่นปิด เพิ่นปิด อ่า ซ่อมแซมถนน ดาก็เลยย่างข้าม ข้ามทางมาเบื้องนี้ นี่คือแม่น้ำแซนจ้ะ นี่แม่นรถไฟเข้า Paris จ้ะ จากบ้านดาเข้า Paris บ่ไกลจ้ะ เดี๋ยวเราลงไปอะนะเบิ่งว่ามีหยังในตลาดกันจ้ะ บรรยากาศตอนเช้าๆก็สิประมาณนี้พี่น้อง อานะบนเรือน่ะจะเป็นอ่า อ่า เป็นแบบว่าอะนะ อ่า มีคนที่แบบว่าเพิ่นอยู่ในเรือน่ะจ้ะ แบบว่านะ เป็นบ้าน บ้านบนเรือ เออโรหนึ่งพี่น้อง สนุกเลือก สนุกเลือกพี่น้อง สามเออโรหนึ่งเด้นี่ สนุกเลือกเด้อ เพราะว่าเพิ่นเอามา มาขายเร่ตลาดนัด เอา ใครจะแต่งงานเพื่อนๆ <laughs> มาเลือกเอาอยู่นี่เด้อพี่น้อง เลือกแล้วเราก็ไปตกแต่งใหม่ก็ได้จ้ะ ราคาถูกๆจ้ะ เริ่มจากสิบยูโรฮอดสามสิบยูโรจ้ะ บ่าวปากีสถาน
India.
อินเดีย ไอ้บ่าวจากอินเดียได้นี่นะ
I'm working here.
อ่าฮะ Good job.
Thank you.
น้องอันนี้แม่นของใหม่ แล้วก็บ่เอิ้นบ่แม่นของมือสองเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ตรงนี้เพิ่นสิเอาอันน่ะอ่ายี่ห้อออก เพราะว่าของมียี่ห้อที่แบบว่ามันมีตำหนิเล็กๆน้อยๆราคานี่สูงๆแต่ว่าเพิ่นเอามาขายแบบห้ายูโร สิบยูโรจั่งซี้จ้ะ เลือกได้เลือกเอาพี่น้อง ราคาเก่ามันยี่สิบเอโรเดี๋ยวนี้เพิ่นขายแต่สองเอโรเท่านั้น ต้องค้นจ้ะไผทันค้นละค้นจ้ะ
Vous aimez bien les, les bêtes, madame?
Waouh, oui, c'est trop mignon ça.
Ah, vous êtes une femme de ça, vous.
Hein?
Vous êtes une femme de ça?
Mmh,
Vous êtes, vous êtes chinoise ou japonaise?
superbe.
C'est beau, hein? Tu vois pas la beauté?
Waouh. Ah, c'est beau, hein?
Une merveille?
Et alors, ils viennent tout le temps ou comment là?
Ouais, ouais,
Ah oui?
ouais.
Oh, superbe.
Ok, mon qu'il est beau le gris là-bas.
ว้าว งามบ่พี่น้อง สวยงามมากเนาะ เป็นตาฮักเนาะ
Il n'y a pas plus beau que la nature, hein. C'est beau la nature, hein.
Un euro พี่น้อง ขายได้จั่งใดนี่นะ คุณภาพดีได้นี่นะ
Un euro, Made in France.
เอโรหนึ่งอ่ะ T'as vu comment tu peux les vendre ceux-là? En plus, elle a une bonne qualité, hein.
Bah oui. Onado, c'est la marque, hein?
Oui, c'est ça.
C'est la marque, ça, Onado. Un euro.
พี่น้องเบิ่งราคาเด้อนี่เด้อ ราคาแท้ๆที่ดาเคยเห็นอยู่ที่ร้านนะจ๊ะ มาขายเท่าใดนี่สี่ยูโรพี่น้องญาติกันพี่น้อง ผลผลลัพธ์ออกมาแล้วมื้อเช้านี้ไปค้นกันญาติกันกับเขาเจ้า ได้มาตัวหนึ่งคักคักพี่น้อง เป็นผ้าแคชเมียร์นิ่มนิ่มเบิ่งราคาจ้ะ นั่น พี่น้องเห็นราคาบ่ไอดาได้มา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เชียวนะคะ <laughs> โอ้ย คนได้พี่น้องต้องคนจ้ะสำหรับคลิปนี้จบก่อนพี่น้อง คลิปหน้ามีหยังใหม่ๆ อย่าลืมติดตามไอดาเด้อจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ สบายดีพี่น้อง